อยากดีๆหาพี่สิพี่ตอบไม่ทัน ใช่แล้ว เขาฝนตกปะ Kacha ฝนตกปะ ที่ทะเลมันตกไม่ต้องไม่น่าไม่น่าเอาพามาด้วยเลยอะฝน
อะไรนะครับ
แรงมาก เจอผีป่ะเจอผีป่ะ
ครับ
เนี่ย เหนื่อยด้วย
ครับจากเดียว
ไม่เหนื่อยแต่หลับไม่เหนื่อยแต่หลับแต่เรียกเหนื่อย
อ่ะ
ระวัง มันผอมลงเลยอ่ะ เฮ้ยหรอขั้นเดียวกันแย่งแฟนกันแล้วเนี่ย ขอบคุณมากที่มารับ
สาวเท้า
ที่มารอรอรออีกแล้ว ทำไมพี่ย้ายอยู่ขั้นนั้นน่ะ ขนาดฉันอยู่ขั้นนี้อยู่ก็เรียกวันพอ อยู่ขั้นไหนก็เตี้ยกว่า เอามาพรุ่งนี้ด้วยนะ ได้ไม่ได้นะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ว่าไงตัว
Kacha Kacha
ครับ
ทำไมอ่ะ เหรอ ฮัลโหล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  บอกว่าสามคนเลยนะนั้นอ่ะ ก็ได้แต่ได้ไม่นานคน
นี่ไง
เออ
ไม่มีใครรู้ว่าฉันมา
เออด้วยแก
Kacha ครับ
อะไรก็ได้ที่โต๊ะเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลว่า เอาใหม่นะเนี่ยอยู่ตรงหน้า
ดอกไม้
ได้ครับ ครับ ไหนไปไหนครับ
พูดใต้ได้ไหม
ได้
ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
งั้นก็มาแล้ว
ข้างในก็ได้
เจอแต่สาวอิสลาม
พี่ออนไงพี่ออนค่ะ
ก็นะครับ
พี่ออนอ่ะมาแล้วไม่ได้
ถ้าแหลมใต้มาแล้วจะจำไม่ได้
พี่เอา พี่เอาซาลาเปา
ข้างหน้าหัวตัวข้าง
จำได้ด้วยพี่ออนกรีดใจตัก
ใครอุตส่าห์ถาม
ลงคลิปนะ ใครยิ้มไม่รู้ก็ลงคลิปอ่ะ
พูดกับใครอ่ะ
จะบอกว่า
จะหลับแล้วมั้งเนี่ย
มองดอกไม้กำลังจะเริ่มหลับ
สองลูกไกลไกลไปเปล่าไกลไปเปล่า
ไกลกันไหม
เคยถ่ายในกล้องไม่ได้เออจริง
ถ่ายคลิปดีกว่า บอกไปให้
ไม่ กลับยัง
ได้แค่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ่งเป็นพิเศษ ก่อนจะเกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุกทุกเรื่องที่แล้วมา ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไม่ต้อง
ไม่มีเลย ตาหนูก็หลุด
ถ้ามาเจอกัน ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไงก็ไม่รู้มัน
ห้องรับแขกค่ะ เหมือนไปต่างประเทศ
จะกิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน นอนก็ไม่นอน ไม่มีกับใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย
พี่เนี่ย
ที่ ไม่คล้ายกันไปแต่นอนแค่ไหนสงสัยแล้วก็
ได้กินอะไรของใต้บ้างอ่ะ
ให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้
ไข่เจียว
จะอยู่
ใจหัวจ้า
ว
มาก
ขอถ้วยได้ไหมอะคะอ๋อใช่เหงือตก
ไปไหนอีก
หิว
ปกซิงเกิลสวยไหม เดี๋ยว จะลงแล้วเดี๋ยวพี่ก้อยมา แล้วเราจะมูฟไปตรงนู้นนะเราจะมูฟไปตรงนู้น เดี๋ยวขอพี่ก้อยคุยงานแป๊บเดียวค่ะค่ะ เดี๋ยวพี่ก้อยเดี๋ยวมันจะดูแปลก
ไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไม่ต้อง
ตัวตามอีกรอบหนึ่งแก
แล้วก็วิ่งออกมาอะไรเงี้ยไม่
เจอกัน
ไม่แบบทำอะไรอะไร
ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไงก็ไม่รู้มัน กิน ก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน นอนก็ไม่นอน ไม่มีกับใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย ที่
ยัง
ไม่คล้ายกันไปแต่นอนแค่ไหนสงสัยแล้ว
อยากได้คลิปแล้ว
เย้
นายแบบพรีเซนเตอร์รถอีกแล้ว
ให้ฉันรักเธอ เมื่อไรไม่รู้
เผื่อได้เป็นเผื่อได้เป็น
ดาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เผื่อจะได้เป็น
อนันดา
เผื่อจะเป็นรถรถมิอีโก้คาร์อะไร
อืม
ดีเซ็กซี่เจ็ดไม่ใช่เหรอ
อืม กินข้าวมายังอ่ะปอ หิวปะ ว่าหิว ถ้าหิวก็อดไปก่อน
ยังไม่ถึง
บอกว่าหายตัววะ จะหลับร่างสร้างรัก จบแล้ว ไม่เป็นไรเองยังไม่เริ่มเลยไม่เป็นไร
ไม่ดูรูป
เรา
ได้แต่คิดถึงครั้งที่ยังคุ้นเคยกันเธอกับฉันหวานถึงเป็นพิเศษ งานทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเห
เจลงมาแล้ว
ไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไม่ต้องเคย เจอกัน ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้
เจวิ่ง
ก้อนมาแล้ว
ไม่มีกับเธอจะทำอะไรมันทั้งนั้น แล้วคงไม่คล้ายกันไป
แค่กด ลงนั้นครั้งเดียวพี่ก็ดีใจแล้ว
ดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว
ร้อนไหม
พอละเมื่อย พูดอะไรก็ไม่ได้
มีรูป เห็นรูป
ให้ Kacha ถ่ายรูปให้
น้องขอได้
อ่า
เครียดนะครับเครียด
เด็กมาสี่
ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งทิ้งฉันไม่ต้อง เจอกัน ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้
เจอสิเออ
ผมยาวแล้วอ่ะ ไอ้ที่มันไข่อ่ะ ดูดิ มันยาวแล้วนะเพราะตอนที่ไข่มามัน
มันเห็นหลังไม่เห็นหลัง
ดีแล้ว โอ้โหตลกปะ
ตลกมากปะ
นี่เคียว
พี่ยาเดี๋ยวไป
การการบอก
อ๋อ อ๋อ Kacha จะไว้ผมทรงมหาไทยใช่ไหม
เราต้องมาถ่ายเกียร์อีก
ไถเกียร์สองข้างไงแล้วก็เปิดเกียร์
เออใช่เหลือข้างหน้ากับตรงกลางไว้
โมฮอคน้องบีน โมฮอค
ไม่ไหวแล้วนะ
พอละ
ร้อน
แนนถ่ายอยู่
ตอนจากคิวไม่ถ่าย
เมื่อกี้อะแนนถ่ายอยู่ไง
ถ่ายแล้วใช่ไหม อะไรนี่เกียร์หนักกว่าอีกไม่เป็นไรเลยไม่เคยกลัว
ใครเกลียนไม่เคยเกลียนน้อง
เออเสียงแปลกๆในคลิปว่าเสียงนี่หมดแหละ
ไม่โฟกัสใช่ไหมล่ะ
หึ
ขอบคุณค่ะ
สลับอะ น้องอะ
ค่ะ ไม่ถ่ายเหรอ
อืม ยืนทำไม
เมื่อยเหรอ
เมื่อยไหม วิ คุณครู ไปยุ่งแหละคนรถเขา
รถรถ ของตัวเองของตัวเองซ่อมหรือยัง
ปินแหละมีคนออกมาบอกแล้วนี่ว่าปิน
กาว